ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม 2563 นี้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมได้นำ 5 เรื่องสำคัญนะครับ ที่เราจะต้องระมัดระวัง แล้วก็ห้ามทำเด็ดขาดเลยนะครับ ในวันเลือกตั้งเนี่ยมิฉะนั้นก็อาจจะมีความผิดได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใน 5 เรื่องสำคัญเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องระมัดระวังในเรื่องอะไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งนะครับ ในเรื่องที่ 1 ก็คือการทำเครื่องหมายในช่องที่เขาให้เราทำเครื่องหมายลงคะแนนเลือกตั้งเนี่ยนะครับ เราจะต้องทำเครื่องหมายกากบาทเท่านั้นนะครับ จะต้องระมัดระวังนะครับ การกากบาทเนี่ยให้มีจุดตัดในช่องที่เขาให้เราทำเครื่องหมายเท่านั้นนะครับ ห้ามทำเครื่องหมายอื่นใด หรือเขียนข้อความใด ๆนะครับมิฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้บัตรที่เราใช้ในการออกเสียงลงคะแนนเนี่ยเป็นบัตรเสียได้นะครับ ข้อที่เราจะต้องระวังอีกข้อหนึ่งในข้อที่ 2 ก็คือ ให้เราทำเครื่องหมายกากบาทได้เท่ากับจำนวนที่จะพึงมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเท่านั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในจังหวัดนั้นเนี่ยมีนายกเพียง 1 คน สามารถเลือกได้ 1 คนนะครับ เราก็จะสามารถทำเครื่องหมายได้ 1 เครื่องหมายเท่านั้นนะครับ หรือสมาชิกในเขตของเราเนี่ยสามารถมีได้ 2 คน เราก็สามารถทำเครื่องหมายกากบาทได้2เครื่องหมายนะครับ หรือมีได้ 1 คนก็ทำได้เพียงเครื่องหมายกากบาทเดียวเท่านั้นนะครับเอามาที่จะต้องระวังในข้อที่ 3 ก็คือ ห้ามฉีกบัตรหรือทำลายบัตรเลือกตั้งนะครับ ตรงนี้มีความผิด และห้ามนำบัตรเลือกตั้งออกไปจากที่เลือกตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าเราไปฉีกหรือไปทำลายบัตรก็มีความผิดด้วยนะครับ ต่อมาข้อที่เราจะต้องระวังในข้อที่ 4 ก็คือการหย่อนบัตรเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยก็ จะมีการเลือกตั้งทั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งจะมีบัตรเลือกตั้ง 2 ประเภทนะครับ และเขาก็จะมีหีบสำหรับให้เราหย่อนบัตรเลือกตั้งเนี่ย2ใบ เราจะต้องหย่อนให้ตรงนะครับว่าเป็นบัตรนายกหรือเป็นบัตรสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ต่อมาในข้อที่ 5 เรื่องสำคัญเลยนะครับ ห้ามถ่ายภาพ บัตรเลือกตั้งที่เราลงคะแนนแล้วนะครับ ห้ามถ่ายภาพออกไปเผยแพร่ หรือไปแอบถ่ายภาพของบุคคลอื่นที่เขากำลังออกเสียงลงคะแนนนะครับ ตรงนี้มีความผิดนะครับ นี่ก็คือใน 5 เรื่องสำคัญที่คุณผู้ชมจะต้องระมัดระวังนะครับ ในการไปใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคมนี้นะครับ ซึ่งในเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยก็ยังมีรายละเอียดสาระสำคัญที่น่าสนใจอีกค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในคลิปต่อไปสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ